รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้มีโอกาสได้มาเที่ยวกับครอบครัวที่ประเทศมัลดีฟ รู้สึกประทับใจมากนะครับ เป็นครั้งแรกของชีวิตที่ได้มาเที่ยวประเทศนี้นะครับ ประเทศมัลดีฟเนี่ยห่างจากบ้านเราถ้าใช้เวลาเดินทางโดยเครื่องบินจากสนามบินดอนเมืองมาถึงกรุงมาเลประเทศมัลดีฟใช้เวลา 4 ชั่วโมง 20 นาที เวลาของประเทศนี้จะ ห่างจากช้ากว่าประเทศไทยเรา 2 ชั่วโมงคุณผู้ชมครับ ประเทศมัลดีฟเนี่ยเป็นหมู่เกาะ ซึ่ง แต่ละเกาะก็จะมี รีสอร์ทที่พัก ให้ผู้ที่มาท่องเที่ยวนะครับ บรรยากาศดีมาก ทะเลใสน้ำสวย ทรายขาวสะอาดนะครับ แล้วก็ธรรมชาติยังบริสุทธิ์อยู่ การต้อนรับขับสู้การให้บริการของบริกรที่นี่ ก็มีอัธยาศัยไมตรีดีเยี่ยมนะครับ ภาษาที่ใช้ เป็นการสื่อสารกันก็เป็นภาษาอังกฤษ แต่ ถ้าโชคดีก็จะมาเจอคนไทยด้วยกัน ก็จะ สื่อสารกันสะดวกหน่อยนะครับ เรามาอยู่ที่นี่ 4 วัน 3 คืนนะครับ คืนที่ 1 คืนที่ 2 เราพักอยู่ที่ ทรายลากูน มัลดีฟ แล้วก็คืนสุดท้ายเราพักอยู่ที่ The Rock Hotel ก็สถานที่แต่ละแห่งก็บรรยากาศก็แตกต่างกันไปนะครับ ที่ทราย ลากูนเนี่ยก็จะมีสระว่ายน้ำต่อด้วยทะเล ส่วน The Rock Hotel เนี่ยก็จะติดทะเลเลยนะครับ นอน บนทะเลก็ว่าได้นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวหรือที่กิจกรรมที่เราไปก็จะมี ดำน้ำดูปลาดูปะการัง แล้วก็ไปดูปลาโลมา แล้วก็ถ่ายรูป ตามมุมตามสถานที่ต่างๆ ล้วนแล้วแต่บรรยากาศสวยงามนะครับ อาหารการกิน ก็จะมีหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารจีน อาหาร ญี่ปุ่น อาหารอินเดีย และก็อาหารไทยเรานะครับ ก็หลากหลายแล้วแต่ท่านใดจะเลือกรับประทาน การบริการเนี่ยก็ยอดเยี่ยมประทับใจนะครับทุกส่วน การไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง หรือ การรับประทานอาหาร เขาจะใส่ใจดูแลเป็นอย่างดีนะครับที่พักก็เช่นกัน ก็ประทับใจก็เลยอยากจะนำภาพบรรยากาศต่างๆที่มีความประทับใจและก็ภาพบางส่วนนะครับมาฝากคุณผู้ชม ถ้ามีโอกาส ครั้งหน้าได้ไปเที่ยวที่ไหนก็จะนำมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยนะครับโอกาสนี้ก็คงจะ มีแค่นี้ก่อนนะครับ ลาคุณผู้ชมไปแล้วนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับจนกว่าจะพบกันใหม่ครับ